สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องที่ใครที่มันชาแนล วันนี้มาทำคลิปตอนเช้าเลย เพราะว่า แจ้งให้ทราบว่าตอนเที่ยงวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะ <laughs> วันนี้ติดติดติดภารกิจจริง ๆ นะครับ เป็นการรวมรวมรุ่นนะครับเลี้ยงรุ่น เป็นกิจกรรมของคนรวมรุ่นคนชรานะ <laughs> คนวัยสูงวัย <laughs> นะเป็นการรวมรุ่นกัน นะสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่เรียนจบมัธยมศึกษารุ่นเดียวกัน นะก็เลยวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับนะก็เลยต้องไปร่วมกิจกรรม ไม่สะดวกนะครับที่จะมาขึ้นไลฟ์สดนะครับงานก็จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป ถ้างั้นถ้าเราหลีกออกมาก็ทำไลฟ์สดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไม่ต่อเนื่องนะ ฉะนั้นก็เลยต้องแจ้งให้พวกเราทราบว่า นะวันนี้นะครับนะขออนุญาตนะครับขออนุญาตงดไลฟ์หนึ่งวันในช่วงเวลาเที่ยงนะครับ นะไม่แน่นะดึกๆอาจจะขยันขึ้นมาไลฟ์ก็ได้ <laughs> เพราะช่วงนี้เราเป็นช่องอิสระครับ <laughs> นะช่องอิสระแต่ว่าทาง เอฟ ซี นะก็อาจจะปรับตัวไม่ทัน เห็นว่าในช่วงนี้ผมนะมีภารกิจนะครับ ก็เลยก็ต้องก็ต้องแจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบนะครับ นะโดยเฉพาะ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ ที่มีอยู่ สี่ห้า คนนั่นแหละ <laughs> ที่ติดตามให้กำลังใจกันตลอดนะ นะพวกเราก็ต้องในฐานะที่เป็นเจ้าของช่องก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แวะมาให้กำลังใจ นะนี้ก็ทักทายกันตอนเช้านะครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม ครับ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศดีครับวันนี้นะครับ อากาศดี อากาศครึ้มเย็นนะครับ ฝนก็ยังไม่ตกนะครับ ที่กาฬสินธุ์เนี่ย นะฝนก็ยังไม่ลงเม็ด อากาศครึ้มเมื่อเช้านี้ปั๊บแปะมานิดหน่อยแล้วก็ไม่ตก แต่ที่อื่นนะครับในเมืองไทยพี่น้องไทยเราเนี่ยโอ้โหพี่น้องชาวชาวภาคเหนือเนาะชาวเหนือจังหวัดเชียงรายเนี่ยโอ้โหน้ำท่วมหนักมากนะครับ ก็ต้องส่งกำลังใจกัน นี่แหละครับเราจะได้พิสูจน์น้ำใจคนไทย นะเวลาเราเกิดวิกฤตเนี่ยคนไทยไม่เคยทิ้งกันเนี่ยนะเราก็จะได้เห็นนะครับตามสื่อต่างๆ นะตามสื่อต่างๆแล้วก็จะเห็นว่า มี ทั้งของรัฐของเอกชนนะช่วยกัน ในช่วงนี้รัฐบาลก็มีอำนาจเต็มที่แล้วก็ได้สั่งหน่วยงานทางของกระทรวงกลาโหม กำลังทหารนะครับหน่วยซิลของทหารเรือนะครับทหารเรือทหารอากาศ นะผนึกกำลังลงขึ้นไปช่วยแล้วนะครับ ขึ้นไปช่วยน้ำท่วมนะครับทหารบก นะมีกำลังวุธยุทโธปกรณ์นะครับ เตรียมการไปเพื่อจะช่วย ซึ่งมีทีมงานที่ช่วยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นทีมงานกู้ภัยของเอกชน นะซึ่งนำโดยดาราศิลปินหลายคนนะครับ ต้องชื่นชมยกย่องนะครับ อย่าง ทีมเจ็ตสกีของคุณ เปิ้ลนาครทัพนะครับทีมงานของคุณเปิ้ลนาครทัพนะทีมงานของ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับทีมงานของคุณกันจอมพลัง นะก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น หน่วยหน้านะครับลงไปช่วยในพื้นที่ ประชาชนคนไทยที่อยากจะช่วยอยากจะร่วมกันก็ส่งเงินบริจาคผ่านได้ทั้งสามช่องทาง นะที่ปรากฏโอ้คุณในนั้นด้วยคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะ นี่แหละครับคือคนไทย นะเวลาเกิดเหตุอะไรพวกเราไม่เคยทิ้งกันนะครับไม่ว่าอยู่เหนือใต้ตะวันออกกลางตกนะครับพวกเราช่วยกัน เนี่ยน้ำใจคนไทยนะครับ เราพิสูจน์ได้นะยามศึกเรารบนะครับยามสงบเราพัฒนา นะเราไม่หันหน้าเข้ามาทะเลาะกัน <laughs> เนี่ยคนไทยนะ นะไม่ใช่ว่านะบางคนนะนะคือนางบางคนนะเมตตาปราณีแต่คนต่างชาติ นะพอคนต่างชาติขอความช่วยเหลือเนี่ยโอ้ยกุลีกระจอนะ แต่พอคนไทยนะครับได้รับความเดือดร้อนในเมินเฉยอย่างเงี้ยนะครับต้องคิดใหม่นะต้องคิดใหม่ นะมาดูด้วยมาดูด้วยคนไทยของเราเวลาเดือดร้อนเดือดร้อนจริงนะเห็นภาพคุณยายคนหนึ่งเนี่ย ที่ทีมงานทางเขาไปช่วยกันหน่วยกู้ภัยนะน่าจะเป็นทีมนี่แหละทีมของคุณบินหรือคุณ เปิ้ลนาครทัพนี่แหละนะครับไปช่วยมาเนี่ยคุณยายไม่ได้กินข้าวมาสามวันนะกินดู นะสามวันก็ต้องไปอยู่ไปพักอยู่กับบ้านอีกหลังหนึ่งก็ปรากฏว่าคุณยายแกก็ชมนะคนพม่าที่ติดน้ำท่วมด้วยกันนะ นะคนพม่าที่อาศัยอยู่แถวนั้นนะครับเขาก็ ยังแบ่งปัน แบ่งปันนึ่งข้าวนะใส่เกลือให้แบ่งกันกินนะประทังชีวิตจน หน่วยกู้ภัยเข้าไปถึง อันนี้ก็เป็นน้ำใจแบ่งปันเวลาคนตกทุกข์ได้ยากด้วยกันนะครับมันก็จะมีน้ำใจแบ่งปัน แต่ถ้าคนเห็นแก่ตัวก็มีอยู่นะพวกที่ถือโอกาสไป นะงัดบ้านอย่างเงี้ยก็มีนะงัดบ้านงัดร้านเขาเนี่ยมันก็มี นะเรื่องนี้นะครับเราก็ต้องช่วยกันแหละนะครับช่วยกันต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่ลงไปช่วย แล้วก็ส่งกำลังใจนะครับถือโอกาสส่งกำลังใจถึงแม้ว่าพวกเราถึงแม้ว่าผมไม่ได้ลงไปนะครับก็ส่งกำลังใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้พี่น้องคนไทยนะครับที่ พอมีกำลังนะครับช่วยกันสนับสนุน หน่วยกู้ภัยนะครับทั้งหน่วยผ่านทางคุณเปิ้ลนาครทัพผ่านทางทีมงานของคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์คุณกันจอมพลังคุณปุ๋มปนัดดา หรือว่าหน่วยงานราชการนะครับทางบรรเทาสาธารณภัย ยังไงก็ได้นะครับส่งไปนะครับช่วยกันนะครับคนละเล็กละน้อยสำคัญที่สุดคือน้ำดื่มนะครับช่วงนี้ นะเรื่องน้ำเรื่องอาหารเนี่ยสำคัญมากนะครับเครื่องนุ่งห่ม นะเพราะว่าฝนตกมันเอาอะไรไปไม่ได้น้ำท่วมพันเนี่ยมันเอาอะไรขึ้นมาก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าติดตัวเท่านั้นนะ เนี่ยบางคนทรัพย์สินที่มีค่าก็เอาไปเอาขึ้นไม่ได้นะครับรถราม้าช้างเนี่ยโอ้ยสูญเสียเสียมากมาย นะนี่แหละครับคือภัยธรรมชาติ นะไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ ก็ยังว่าเราต้องสู้ให้ได้นะครับเราต้องผ่านให้ได้ครับนะปัญหาที่มันเกิดขึ้น เรารู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะต่อไปเราก็ช่วยกันป้องกันและแก้ไขเนาะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับนะในช่วงนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นเลยเรื่องการเมืองก็ นะในช่วงนี้ก็กำลังเดินทางนะครับนะนายกก็มีอำนาจเต็มที่แล้วนะครับก็ได้สั่งหน่วยงานทางราชการลงไปช่วยแล้วนะ นะหน่วยงานทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะตำรวจเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยทุกกระทรวงของมหาดไทย เนี่ยพวกนี้นะครับของพมจพวกนี้เอาลงไปช่วยกันหมดแล้วระดมนะครับพวกกระทรวงเกษตร นะเกษตรและพัฒนาและสหกรณ์อย่างนี้นะครับก็ลงไปช่วยกัน อย่างนี้ก็ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นนะครับพี่น้องที่ ที่ มีปัญหานะครับ เรื่องที่อยู่ที่กินยังไงก็นะช่วงนี้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับนะราคา พืชผลทางการเกษตรก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับชีวิตความเป็นอยู่ก็น่าจะดีขึ้น รอดูรอดูนะครับเราอย่าเพิ่ง ตี โพจีพายนะครับเราให้เวลาทางรัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายลองดู นะครับเราหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นครับนะวันนี้ก็ นะขอรับความขอบพระคุณนะครับจากช่องทีไคทีมันชาแนลนะมีความปรารถนาดีนะครับอย่างจริงใจ แล้วก็ภาวนานะครับให้พี่น้องคนไทยพวกเราทุกคนนะครับผ่านพ้น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาและวิกฤตต่างๆไปให้ได้ ขอให้พบกับสิ่งที่ ดีๆนะครับนะสมหวังสมปรารถนา นะมีความสุขสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องทีไคทีมันชาแนลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ